สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ของผมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านครูสายทิพย์นะครับก็จะเป็นร้านอาหารไทยๆนะครับอยู่ในซอยลาดพร้าว71นะครับผมฮะถ้าใครที่อยู่ละแวกนี้ก็สามารถเข้ามากินได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่เคยมาก็ลองเข้ามาชิมได้นะครับว่า อาหารที่รสชาติเป็นไงบอกได้เลยว่าเยี่ยมแน่นอนนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวรถ TRIUMPH Bobber นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้เราเข้าไปดูร้านอาหารร้านนี้ก่อนดีกว่าครับของครูสายทิพย์นะครับชื่อร้านเขานะคะไป โอ้ฮะบรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่น แบบอันนี้มากเลยนะฮะใครเข้ามานะครับก็เดินตรงเข้ามานะครับลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับสามารถจอดรถได้เยอะนะฮะอากาศชิลๆมีห้องแอร์มีทุกอย่างเลยครับร้านกาแฟด้วยถ้าไม่ได้เข้ามาทานอาหารก็ มาที่ร้านกาแฟได้นะครับผม เดินเข้าไปดูกันนิดนึง อันนี้เขาก็มาถ่ายทำรายการกันอีกหนึ่งรายการนะครับที่รีวิวเรื่องรถเหมือนกันอันนี้ แหมทั้ง BM ทั้ง Bobber นะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Bobber กัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าดูกับ TRIUMPH Bobber กันต่อเลยนะครับเมื่อกี้เราชมกันคร่าวๆแล้ว แล้วก็เราได้ชมบรรยากาศร้านแล้วก็ทุกๆอย่างไปแล้วทีนี้เรามาชมรถของเราบ้างดีกว่านะฮะว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปยังไงมี แนวคิดแนวทางตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็จะเป็น BMW นะครับของเจ้าของรถคันเดียวกันเหมือนกันก็วันนี้ได้มาถ่ายคู่กันกับรถอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสีรถนะครับเป็นสีเดียวกันเลย matte featuring กันนะครับตัวนี้ทั้งคู่เลย นี่นะครับ Bobber คันนี้ เป็นคันที่ ต้องขอบคุณพี่เหน่งมากนะครับที่ ได้ร่วมงานกับพี่เหน่งนะครับเอารถมาให้ผมได้ทำนะครับแล้วก็ custom คันนี้ขึ้นมานะฮะเราเป็นคนออกแบบด้วยทุกอย่างเลยเป็นคนกำกับในการทำเกือบทุกขั้นตอนเลยนะครับไอเดียนะครับเจ๋งๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าอย่างมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการแต่งรถกับ WSW CUSTOM BIKE ก็สามารถที่จะออกไอเดียเองได้หมดทุกอย่างนะครับเราไม่จำกัด ต้องเป็นแบบของที่ร้านแล้วก็ไม่จำกัดว่า ลูกค้าจะต้องออกไอเดียอะไรมาสามารถออกไอเดียได้เต็มที่นะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่า Bobber คันนี้นะครับเป็น Bobber จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือเป็น Bobber ตัวธรรมดาก็คือแบบนี้นะครับเป็นล้อหน้า 19 หลัง 16 นะครับแต่ถ้าเป็น Bobber Black หรือเป็น Bobber อีกตัวหนึ่งที่เป็นจานดิสคู่แล้วก็เป็นล้อหน้า 16 นะครับตัวนั้นก็จะราคาค่อนข้างสูงกว่าอีกนิดนึงกว่า Bobber ตัวธรรมดานะครับแต่สำหรับตัวผมนะครับชอบ Bobber ตัวที่เป็นล้อหน้า 19 มากกว่าล้อหน้า 19 มันจะค่อนข้างที่จะหน้าเบากว่าขี่ง่ายกว่าขับขี่ได้ smooth กว่านะครับกับไอตัวล้อหน้า 16 นะครับล้อหน้าค่อนข้างจะหนักมากกว่าแต่สมรรถนะคันนั้นจะดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็นรถขี่เล่นสำหรับใครที่สนใจ Bobber ตัวนี้ราคาถูกนะครับราคาเต็มที่ก็ 200,000 กว่าๆนะครับไม่เกิน 300,000 ประมาณนั้นแต่คันนี้รู้สึกว่าเจ้าของรถน่าจะซื้อมาประมาณสัก 200,000 กว่าๆเท่านั้นเอง แล้วก็ modify ไปดูเริ่มจากยางล้อหน้าก่อนเลยด้วยกันมาครับล้อหน้านะครับอันนี้ก็รัดยางด้วยตัวยางมิชลินนะครับก็จะเป็นล้อหน้า 19 นะครับเป็น ล้อหน้า 19 หลัง 16 นะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณสักหมื่นพัน 12,000ได้ครับราคาอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับส่วนบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้าเนี่ยคือทุกที่จะเป็นบังโคลนเดิมบังโคลนเดิมจะมีสันตรงกลางนะครับแต่ครั้นี้ก็ต้องทำลายตัด ตัวเส้นคาดกลางนะครับอันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นบังโคลนที่เป็นงานมีเนียมนะครับตีขึ้นมาใหม่เหมือนบังโคลนเดิมทุกอย่างนะครับเจ้าตัวบังโคลนเนี่ยสั่งงานตีใหม่ก็อยู่ราคาประมาณ 4,500 นะครับเป็นบังโคลนหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่ไม่มีสันกลางนะครับเพราะเวลาที่เฉดสีของตัวเนี้ยเวลาที่เราตัดเส้นกลางขึ้นมาถ้ามีสันกลางมันจะมองดูแบบ ไม่คลีนนะฮะตัวนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะดูสวยกว่านะฮะใครสนใจที่สั่งเป็นบังโคลนหน้าแต่งหรือเป็นบังโคลนหน้าเดิมที่ไม่มีสันกลางก็สามารถสั่งได้ครับราคาอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาทนะครับขึ้นมาขยับขึ้นมาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวหน้าของอนาล็อก ไฟเลี้ยวหน้าอนาล็อกเนี่ย จะอยู่ที่ราคา 4,500 บาทนะครับจะเป็นของตรงรุ่นใส่กับขาเดิมตัวนี้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนขาแต่งหรือว่าอะไรนะครับแต่ถ้าอยากใส่เป็นตัวพวก Moto Gadget อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแต่ก็ต้องซื้อขาตัวนี้ใหม่อีก 1 ชุดนะคะแต่ตัวนี้ 4,500 สามารถใส่ได้เลยถือว่าเป็นดวงเล็กแล้วก็สว่างมากนะครับส่วนตัวนี้นะครับคือปลอกครอบโช้คปลอกครอบโช้คของเราเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นงานเหล็กนะครับกลึงขึ้นมาแล้วก็มีตัวซูเปอร์ลีนนะครับรองตัวบนกับตัวล่างนะครับกันขูดกันอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นซี่เล็กๆตรงนี้นิดนึงเป็นแหวนรองนะฮะช่วยประคองนะครับอันนี้ก็อยู่คู่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นนะฮะสามารถสั่งผลิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนหรือจะมีขาไฟหน้ายื่นออกมานะครับอันนี้เราสามารถที่จะตัดมาเป็นท่อนๆแล้วก็ ลองปลอกครับให้เป็นโช้คหน้าสีดำได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องเอาแกนโช้คไปทำสีหรือว่าอะไรเลย ต่อมาขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง อันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์ของโมโทนนะฮะยี่ห้อโมโทนราคาอยู่ประมาณ 5,800 บาทเท่านั้น สามารถช่วยอะไรครับสำหรับรถที่เป็นแฮนด์เดิม ลูกค้าที่ไม่อยากเปลี่ยนแฮนด์หรือว่าลูกค้าที่ค่อนข้างที่แบบเฮ้ยเราชอบ feeling ที่เป็นแคบๆแล้ว แฮนด์มันจะแคบ อะฮะแต่ถ้าเป็นแฮนด์แต่งเมื่อไหร่ปุ๊บแฮนด์จะกว้างกว่าเดิม บางทีขี่รถในกรุงเทพหรือว่าเวลามุดหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยครับจะค่อนข้างลำบาก แต่ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ คือไม่ต้องเปลี่ยนแฮนด์ลูกค้าไม่อยากโจทย์ต้องเรียกว่าโจทย์เลยดีกว่า โจทย์ของลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่อยากเปลี่ยนแฮนด์อยากเปลี่ยนตุ๊กตา เพื่อให้มันขับขี่ได้สบายขึ้น ถ้าเปลี่ยนแล้วขับขี่สบายขึ้นเพราะว่ามันสูงขึ้น 1 นิ้ว แล้วก็เอียงเข้าหาตัวอีกประมาณ 1 นิ้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดสายอะไรเลย สามารถซื้อปุ๊บติดตั้งขี่สบายแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมนั่งวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ ราคา 5,800 เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าราคาเปลี่ยนแฮนด์ก็ถ้าเป็นแฮนด์ของที่ร้านนะครับ ก็ราคาพอๆกัน แต่ถ้าเป็นแฮนด์ของพวกงานแบรนด์ก็จะต้องใช้งบที่มากกว่านะครับ ราคาตุ๊กตากับราคาเปลี่ยนแฮนด์ก็ประมาณเปลี่ยนแฮนด์ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทเหมือนกันนะฮะดูนะครับนี่คือระยะการนั่งของผมนะฮะอันนี้นั่งหลังตรงปกตินะครับ เอื้อมมือไปสำหรับ Bobber นะครับ จะขาดแค่นิดเดียวเท่านั้นที่นั่งหลังตรง แต่เอื้อมแค่หน่อยเดียว แค่จากตรงมือตรงนี้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นรถปกตินะครับ ก็จะต้องเอื้อมลงไปเยอะมากกว่านี้ อีกประมาณเท่านี้นะฮะแต่อันนี้สามารถแค่ใส่ตุ๊กตาเข้าไป 5,800 แค่นี้ก็ขี่สบายๆแล้วครับ ดูท่านั่งก่อน ในการวัดแล้วก็ในการขี่นะครับ คุ้มค่ากับราคานะฮะสำหรับตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาโมโทนตรงรุ่นนะครับ มีของ Bobber New G100 มีของ Street Twin มีทุกตัวนะครับสำหรับ คนไหนที่ไม่อยากเปลี่ยนแฮนด์แล้วก็เปลี่ยนอยากขับขี่สบายขึ้นก็แค่เปลี่ยนแค่ตุ๊กตาเท่านั้นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับมือเบรกมือคลัตช์ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 2,500 นะครับเป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ สามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ เวลารถล้มหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่หักนะฮะ ตัวนี้เท่านั้นเองครับ ส่วนแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์เดิมของ Bobber นะครับ แต่ทำสีใหม่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อทำสีดำด้านมาเนี่ยเพื่อจะคุมโทนใหม่ เพื่อจะเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดกับดำเงานะฮะ ต่อมานะครับก็จะมาไล่มาจากช่วงกลางช่วงบนจบเรียบร้อยแล้วอ่ะเหลือปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์อีกอย่างหนึ่งปลอกแฮนด์อันนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์ยี่ห้อบิดเวลนะครับราคาคู่อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ ตัวนี้เราสามารถติดตั้งเข้าไปได้เลย เจาะตูดหน่อยนะฮะตรงตูดท้ายนะครับ ใครที่ใส่หรือว่าซื้อไปใส่เองนะฮะขวานตรงปลอก ช่วงท้ายของปลอกนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยนะฮะต่อมาช่วงกลางนะครับ ช่วงกลางเราก็มาดูเรื่องสีถังก่อน สีถังเนี่ยก็ควบคุมมาจากสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับ อันนี้ก็ได้แบบมาจากรถ BM คันข้างหลังนี่เลย เป็นสีเทาโทนเดียวกันนะครับ อาจจะผสมสียากหน่อยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ฮะแล้วก็มีการออกแบบของลวดลายของสีถังและลายถังนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวลายเซ็นเดี๋ยวให้ตากล้องวนมาทางด้านนี้นิดนึง เนี่ยผมชอบมาก ผมชอบตัวลายเซ็นที่เขียนคำว่า Triumph มากเลยครับตัวนี้ เจ้าของรถได้ออกแบบมาค่อนข้างที่แบบ โหตัวเนี้ยผมชอบจริงๆรถทั้งคันสีถังนะครับอยู่ราคาประมาณ 10,000 บาทนะครับแต่รวมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วฝากระเป๋าด้วยบังโคลนหลังด้วยแล้วก็บังโคลนหน้าด้วยก็น่าจะจบอยู่ประมาณไม่น่าเกินประมาณ 20,000 หรือ 20,000 นิดๆนะฮะก็ฝากระเป๋าอยู่ประมาณ 3,500 บังโคลนหลังก็ 4,500 บังโคลนหน้าอยู่ประมาณ 3,500 ได้ครับประมาณนี้นะครับใครที่จะสนใจที่จะทำสีที่ร้านนะฮะก็ลองทักเข้ามาคุยได้นะครับ Bobber ก็จะทำเยอะหน่อยแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ละคนนะครับที่จะทำสีฮะต่อมาก็จะเป็นกันแข้งครับกันแข้งครับกันแข้งด้านล่างนะครับจะเป็นกันแข้งของงานที่ร้านนะครับจะมีอันนี้จะเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับแต่เป็นงานที่ร้านที่เป็นของวางตลาดขายนะครับราคาอยู่ที่ 2,500 จะเขียนคำว่าลายเซ็น Triumph ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆกันแข้งของร้านผมเนี่ยค่อนข้างยาวยาวไปถึงด้านหลังสุดของรถเลยเพื่อกันการกระแทกด้านล่างจริงๆนะครับสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ ช่วยป้องกันพวกหม้อกรองที่เป็นกรองน้ำมันเครื่องที่อยู่ข้างใต้ครับกันโดนกระแทกแล้วก็น้ำมันเครื่องไหลออกมานะฮะตัวนี้ราคาอยู่ 2,500 นะครับใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับต่อมาก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะมากครับก็มีที่เบาะนะครับเบาะตัวนี้ก็เป็นงานหุ้มใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังเป็นผ้า PU เป็นหนังพิเศษขึ้นมานะครับค่อนข้างแพงนิดนึงอันนี้เจ้าของรถหามาเองนะครับผมอาจจะไม่มีให้นะฮะถ้าใครนี่ต้องไปหาตามหาซื้อผ้ามาก่อนนะครับออกสีเทานะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับเพื่อตัดเฉดกับรถในการวาง <coughs> ลายวางอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวหลังอันนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยว Rizoma นะครับ Rizoma อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวนะครับเป็นตัวขับ S นะฮะราคาอยู่คู่ประมาณ 7,500 แต่ช่วงนี้น่าจะหาซื้อแทบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนนำเข้ามาขายกันแล้วอันนี้ถือว่าสวยมากครับเป็นยอดนิยมของ Bobber เลยจริงๆมีไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวครบเซตนะครับ คู่ 7,500 ครับแล้วก็ขาไฟเลี้ยวหลังอยู่850 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นบังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังเนี่ยอันนี้คือใช้บังโคลนเดิมแล้วเราตัดเอานะครับบังโคลนที่ร้านจะมี2แบบ จะมีบังโคลนที่เป็นงานสร้างใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นบังโคลนสั้นที่เท่าครึ่งเพลาล้อกับยาวประมาณนี้เลยราคาอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 7,500 จะได้บังโคลนกับขาตัวนี้2ตัวแต่สำหรับคันนี้นะครับอันนี้คือใช้บังโคลนเดิมนะครับแล้วตัดเอานะฮะตัดไอ้ตรงช่วงเบ้าไฟท้ายที่อยู่ตรงนี้ครับถ้าคุณรื้อใครที่เคย ถอดไฟท้ายเดิมของตัวเองออกแล้วจะเห็นเลยว่าตรงนี้จะมีเบ้าไฟท้ายตรงนี้นะครับเราก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปแค่นั้นเองครับไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับแล้วก็สร้างขาตัวนี้ขึ้นมาใหม่อุดรูที่เป็นรูเดิมนะครับของเขาจะอยู่ประมาณตรงช่วงนี้อุดรูเดิมไปนะครับแล้วก็เจาะรูใหม่เพื่อวางตำแหน่งมาตรงนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายอยู่บังโคลนหลังเนี่ยครับน่าจะอยู่ประมาณ 3,500 บาทนะครับในการตัดแล้วก็สร้างขาซ้ายขวาตัวนี้ขึ้นมา นอกนั้นยางหลังก็เป็นยางมิชลินนะครับเหมือนเดิมนะครับเบอร์ประมาณ400โทษทีครับเบอร์150นะครับตัวนี้ไม่ได้ใหญ่ขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับเป็นไซส์ขนาดเท่าเดิมนะครับตามปกติเพราะรถคันนี้จะดู clean clean ไม่จำเป็นต้องขยายยางใหญ่หรือว่าอะไรมากแล้วแต่คอนเซปต์ของแต่ละคนนะครับต่อมาก็จะวนมาทางด้านนี้ตากล้อง ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น rack กระเป๋านะครับตัวนี้ก็เป็น rack กระเป๋าที่งานสั่งทำพิเศษนะครับราคาอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับที่แล้วแต่กระเป๋าของลูกค้าที่จะส่งเข้ามาทำนะครับสามารถสั่งทำได้หรือว่าถ้าลูกค้าค่อนข้าง มีเวลาก็สามารถเอารถมาจอดทำที่ร้านได้นะครับแต่ต้องหากระเป๋ามาก่อนนะฮะตัวนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีโซ่นะครับเป็นโซ่ก็จะเป็น RK นะครับราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับนอกนั้นก็จบหมดแล้วครับรถคันนี้ทั้งคันเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อย เสียงท่อคันนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ X ไปแค่ตัวเดียวเองเดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิมกับ X ไปหน่อยด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้าง หลับ Bobber นะครับก็จะมีท่อตัวที่นิยมกันก็จะมีซาร์นะฮะที่เป็นยอดนิยมที่สุดแล้วก็มีโมโทนนะฮะอันนี้จะยังไม่ได้เปลี่ยนท่อนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนแค่ X ไปอย่างเดียวเสียงก็นุ่มๆแค่นี้ผมก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ฟังกันแค่พอประมาณนิดนึงนะฮะเพราะตอนนี้เราอยู่ในร้านคนก็ทานข้าวกันอยู่นะครับเกรงใจกันนิดนึงอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Bobber คันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับร้านครูสายทิพย์นะครับที่เราให้เราใช้พื้นที่ในการรีวิวรถด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจที่มานะครับอยู่แถวลาดพร้าว71นะครับที่แถวๆนี้นะครับเข้ามาอุดหนุนที่ร้านนี้ได้นะครับอาหารอร่อยจริงงี้เลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ